แม่เว้ามา อีหล่าเอ้ย มึงอยู่ไกล กูก็คงสิตายกับเอี้ยมึงนี่น่ะ เขาขอหยังเขาอยากได้หยังก็ซอยเขาไปเถอะ เพราะยามเจ็บป่วยก็มีแต่เขาดูแล มึงก็ส่งได้แต่เงิน มึงมาดูแลกูบ่ได้ พี่จ๋าเอ้ย เจ็บปวดบ่ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ขออีกละนะ ว่าจะหยุดแล้วนะ พูดเรื่องนี้นะคะ คำนี้เนาะ เจ็บปวดอีหลีเด้อ แม้กระทั่งเป็นคำพูดที่ออกจากแม่นะ ออกจากแม่เนาะ บอกว่า อ่า เนาะ พูดในความเป็นจริง เงินเดือนก็ส่ง หนี้สินก็เคลียร์ พ่อแม่ไม่มีหนี้สินอะไรนะคะ แต่คำพูดของแม่ห่วงคนใกล้ เขาอยากได้อันหยังก็ให้เขาไปเหอะ มึงอยู่ไกล มึงหาได้ มึงเก่ง นะ อืม แล้วสิ่งสำคัญ กูเนี่ยถึงเวลาอีตายขึ้นมาก็ต้องตายกับพี่มึงนี่นะ อยู่ใกล้นะ ว่าซานนะคะ หัวอกเจ็บปวดบ่ รู้นะเข้าใจนะ ก็ลึกเพียงแค่รู้สึกว่าเจ็บปวดและน้อยใจ เพราะว่าอันอย่างรู้บ่พี่จ๋า บ้านซองที่สร้างไว้ให้เนี่ยคือให้พ่อแม่ค่อยก็บ่ได้ไปยุ่งไปเอานะคะ ก็คือไปเที่ยวหาดูแลเจ็บป่วยหลายครั้ง ก็ support เหมือนทุกคนที่ทำนะคะ จ่าย ค่าใช้จ่ายให้พ่อแม่แล้วก็ต้อง support คนที่ดูแลนำ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แล้วมีบางครั้งครั้งสุดท้ายค่อยบ่ได้ไปเนาะ มันไปบ่ได้ ช่วงโควิดนำนะคะ เออ แล้วก็ถ้าไปก็ต้องโดนกักตัวเนาะ แม่เจ็บหนักเนี่ย แม่เพิ่งเว้ามาดๆเลย แม่เพิ่งเว้ามาดๆเลยนะ จากวางโทรศัพท์แล้วก็มาคุยกับเจ้าเลยว่า มาเขียนให้กับเจ้าเลยว่า คำเนี่ยนะ อืม เนาะ เจ็บปวดน้อยใจ เงินบ่มีคุณค่า บ่เคยถามว่าเฮาสิ มีเงินบ่ บ่เคยถามว่าเฮาอีสบายบ่ บ่เคยถามว่าชีวิตเฮาบั้นปลายสิกลับไปอยู่บ้านบ่ บ่มีคำถามห่วงใยอะไรเลยนะ นะ คำถามโทรมีเงิน คำถามว่าพี่มึงอย่างงั้นน้องมึงอย่างงี้ อยากให้ซอยนั้นซอยนี้ซอยเขาไปเหอะ เพราะเขาดูแลแม่ อืม พี่เอ็นแม่ฝากชีวิตไว้กับเขา ฝากไว้กับมึงบ่ได้ นะ แล้วคิดดูดิพี่ ว่าซั่น คิดดูดิพี่ อืม ที่ทำมาเนี่ย น้องทำมาเนี่ย สิบสองปี สิบสองปี พี่สายมีรถ อ่า ซื้อรถให้พี่สาย เพราะว่าหยัง อืม ทีแรกเขาก็บอกว่าให้ดาวให้ อ่า เขาสิส่งเอง สุดท้ายดาวให้แล้ว ก็ส่งบ่ได้ อ่า อยากให้มีรถก็ย้อนว่าอยากให้แม่สะดวกสบายไปหาหมอ เออ เป็นผู้วิ่งเด้อ เป็นหลักเด้อ รถก็เฮาจ่าย น้ำมันก็เฮาส่ง ความกินความยากก็อยู่กับเฮาเฮาบ่ค่อยติเคยหินะฮะแรกๆเขาก็ขอบคุณดีใจแต่สุดท้ายเขาส่งบ่ได้เฮาก็ต้องซอยก็จะเป็นคำพูดของแม่คือเก่าเออมึงก็ซอยๆเขาไปเถอะเพราะว่าที่ไส้กับแม่นี่ล่ะยามเจ็บยามป่วยเขาก็วิ่งให้อยู่นะนี่คือสิ่งที่ เป็นสังซี่มาตลอดนะอืมฟังหลายวิดีโอหลายๆคนอาจสิบอกว่าทำไมมาพูดเรื่องแม่จังนะขอย้ำอีกครั้งเนาะขอโทษขออภัยนะคะยายจ๋าก็ว่าจะไม่หยิบยกขึ้นมาแต่มันก็อดไม่ได้ กับความรู้สึก กับความนึกคิดของแม่อืมนะคะ อืมว่าพูดแกอาจจะไม่คิดอะไรเอาง่ายๆนะสำหรับคนแก่เนาะยายจ๋านะพูดเองกับน้องว่าแกอาจจะไม่คิดอะไรหรอกพลาดสัจธรรมความเป็นจริงเนาะความเข้าใจถ้าเข้าใจกันเนี่ยมันก็ตรงถูกที่แกพูดเอาตรงๆก็คือถูกเพราะเราบางครั้งเราอาจจะวิ่งไม่ได้อืมเราอาจจะวิ่งไปหาเขาไม่ได้นะเราไปปฏิบัติเขาไม่ได้เขาก็เหนื่อยในมุมนึงแต่เขาลืมไปว่าเงินทองทุกบาททุกสตางค์ ที่หามาเนี่ยเราเนี่ยต้องสละสละ ร่างกายสละเวลาเนาะยอมยกเงินทั้งหมดเพื่อที่จะไปกองไว้ตรงนั้นเพื่อดูแลแม่อ่าดูแล พี่น้องที่คอยเป็นตัวแทน support แม่ให้กับตัวเองทีเนี้ยมันขึ้นแล้วมันใหญ่ไปเรื่อยในครอบครัวอ่า พี่ชายเจ็บน้องชายป่วยอันนี้ก็ต้องมาเสริมอืมแล้วคนที่ดึงตรงกลางก็คือแม่อาทำทำเพื่อแม่ทำให้แม่มีความสุขแม่อยู่กับเราไม่นานเออเนาะท่านก็แก่แล้วอืมอยากได้อะไรทำทำจนบ่เหลียติดเจ้าของพี่จ๋าเอ๋ยบ่อยากสิเว้าสิบสองปีของค่อยก็ได้นะฮะทีนี้ความสุขเนี่ยเพิ่งมัดๆอืมคุยกันทางโทรศัพท์อืมเขาขอเลยแม่ขอเลยว่าเออตรงนี้ยังงั้นเด้อตรงนั้นยังงี้เด้อเออให้เขาไปเถอะ ชีวิตกูฝากไว้กับเขา อืมมันฝากไว้กับมึงบ่ได้นะฮะ ถูกก็จริงแต่เจ็บเจ็บแบบจี๊ดเออเจ็บแบบจี๊ดนะ แล้วคำว่าฝากคนที่อยู่รอบข้างสรุปว่านะคะเหมือนกับเนาะอย่างที่หลายๆคนพูดและหลายๆคอมเมนต์ที่อ่านเอาแม่เป็นผลประโยชน์ อืม มันเขาเรียกยังไงอะแม่ก็แม่ด้วยกันพี่จ๋า อันเนี้ยหนูรู้สึกแย่มากๆอืมหนูก็อยากระบายเนาะแล้วช่วงนี้แกก็เจ็บป่วยอืมแกก็มีอายุนะคะหกสิบหน่อยๆแกก็ไม่ค่อยดีก็ตลอนหาหมอมันก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วเข้าโรงพยาบาลทุกครั้งเนาะค่าห้องพิเศษ น้องก็จ่ายนะคะเออเข้าใจเราภูมิใจแหละที่ได้ทำแต่มันมีความน้อยใจที่จุกอัดอั้น เออแล้วก็แย่ตรงนึงคือเราไม่มีให้กับตัวเอง มันก็เลยมีความรู้สึกแย่แล้วตีกลับมาหาเราว่าเออสิ่งที่เรายื่นไปนี่ไม่มีคำว่าถอยหลังนะแค่คำว่า ขอบคุณหรือคำว่าเออไม่มีเธอชีวิตฉันคงแย่ไม่มีเธอฉันคงลำบากกว่านี้ไม่มีเธอคำนี้ไม่เคยได้ยิน จริงๆ ตัดใจจริงๆพี่จ๋าแล้วยิ่งมานั่งฟังอยู่กับพี่เนาะยายจ๋าเนาะน้องก็เลยพูดคุยกับแม่ไปแล้วน้องก็บอกพี่ชายว่าตอนเนี้ยหนูแย่ เงินตั้งแต่ส่งมาก็ไม่ได้เก็บได้กำ ก็อยากจะช่วยแค่นี้แค่นี้พี่ชายโวยวาย กูก็ต้องถ้ามึงไม่ช่วยในส่วนเงินกูก็ต้องไปหางานทำกูก็ต้องช่วยเหลือครอบครัวกู งั้นมึงก็มาเลี้ยงแม่เองแม่ มึงก็กลับมาแม่ ฟังคำเว้าถูกบ่พี่น้องเจอกันบ่แบบนี้ฮะ อืม สิบสองปีไร้ค่า เขาไม่เชื่อว่าเราไม่มีเงิน ถามว่าพูดไหมอธิบายไหมอธิบายทุกอย่าง ก็เพราะเพื่อแม่ทำเพื่อแม่ ให้แม่มีความสุข อืมแต่เราไม่มีเนี่ยจะรีดเลือดตัวเองแล้วเนี่ยตอนนี้ผัวก็ละหงองละแหงงขอเขายืมเขาหลายครั้ง อืม เขาก็เริ่มละหงองละแหงงชีวิตคู่ก็เริ่มมีปัญหายายจ๋ามาฟังวิดีโอยายจ๋าหนูก็เลยหยุดและถอยหลังมาหาตัวเองแล้วมองผัวข้างๆว่าอย่าให้ครอบครัวตัวเองพังเพราะลูกก็กำลังเนาะอืมตัวคนโตก็สิบสอง อ่าท้องมาตั้งแต่ปีแรกคนโตก็สิบสองคนเล็กก็แปดขวบ นะยังไม่สิบสองเต็มเนาะ อันเนี้ยมาคิดตรงนี้จริงๆว่าต่อไปนี้ก็คือกำหนดการรักษาพ่อแม่จริงๆบุญคุณพ่อแม่ก็อย่างพี่จ๋าว่านั่นแหละนะอืมรักษาเจ็บป่วยใช้จ่าย เงินมันหมดไปน่ะมันไม่ได้ลงที่แม่มากมายหรอกมันลงที่คนรอบข้างมันลงที่คนที่อ่าหาหาเอาแม่กลายเป็นผลประโยชน์กดดันแต่ไม่มีคำ ชื่นชมขอบคุณ กลายว่าเขามีบุญคุณ บุญคุณจากแม่อ่ากตัญญูต้องทดแทน บุญคุณพี่น้อง ที่ดูแลพ่อแม่แทนเฮาก็ต้องตอบแทน แม่เอ่ยเลยว่าบ้านที่มีหนี้พี่แม่ก็จัดการแบ่งเด้อแม่ป่วยบ่รู้สิตายเมื่อใดบ่อยากให้วุ่นวายมึงก็บ่ต้องมาเว้ามึงก็บ่ต้องมาเอาที่พร้อมบ้านนาผืนนี้ก็สิให้อ้ายมึงกับน้องมึง อืมอันเนี้ยเราก็โอเคเจ็บจุกละแม่เอาที่แม่สบายใจนะพูดแบบน้ำตาไหลไม่ย้อนไม่ถามเพราะในเมื่อความตัดสินใจของเขามันเป็นแบบนี้เราให้เขาใหญ่ในหัวใจหนูมาหนูก็ไม่ได้ไปว่าตรงนั้นหนูก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคงั้นหนูก็ขอช่วงนี้ก็ขอเพลาหน่อยเนาะเพราะเนี่ยหนูไม่มีเงินจริงๆ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะแม่ก็ขายที่ ดูแลสุขภาพก่อนนะน้องหนูขอพักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้หนูมีปัญหากับครอบครัวแล้วก็สุขภาพตัวเองก็ไม่ดี นะคะอืมเนาะแม่บอกอ๋อมึงจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวพอมึงไม่ได้อะไรมึงก็จะกตัญญูมึงก็ อกตัญญูเนาะมึงก็จะทิ้งกูเลยเหรอ แม่ นะพูดทั้งน้ำตาแม่ ตอนนี้หนูแย่หนูมีปัญหาครอบครัวหนูยืมเงินไปให้แม่ดูแลเนี่ยส่งพี่ส่งน้องอยู่เนี่ยหนูยืมผัวแล้วก็ไม่ได้คืนเขาทำงานเต็มเวลาเงินก็บ่ได้เก็บผัวก็มีปัญหาแล้วจะให้ครอบครัวค่อยพังบ่ นะมันเรื่องของมึง กูบ่อยากรับรู้ อืมมึงเป็นลูก มึงสิทิ้งพ่อแม่มึงทิ้งแม่ได้จังใด ฟังเด้อ จริงๆแล้วเคสนี้นะคะถ้าเราเข้มแข็งพอนะแกมีที่นั่นแหละพูดแล้วก็ต้องทำ ยายจ๋าก็ย้ำกับน้องนะคะเขียนไปเนาะพูดแล้วก็ต้องให้ทำน้องเขาบอกว่าหนูจะทำ หนูจะทำอืม ที่ทำเนี่ยต้องตัดใจเพราะอะไรหนูไม่มีเงินรองมือพี่ ช่วงนี้หนูไม่สบายหนูได้เงินป่วย นะหนูกินเงินป่วยมาเนี่ยก็เนี่ยตั้งแต่กลับมาแล้วก็สองสามเดือนมาเนี่ยหนูกินเงินป่วยเงินป่วยมันก็ไม่ได้เต็มอย่างทำงาน นะแล้วผัวก็ละงองละแงง มองอีกครั้งมันผิดที่เรานี่แหละสำหรับผัวหนูกลัวครอบครัวหนูหลุด หนูจะพยายามดึงกลับ ไม่ให้สายเพราะสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับหนูตอนนี้หนูสำนึก อืม รู้คุณเลยว่า เราทำผิด เราทำผิดนะถ้าผัวเตะหนูทิ้งนี่บอกเลยว่าหนูไม่มีที่ไปเลยนะเงินก็ไม่มีในกระเป๋าลำบากเลยนะ ลำบากเลยแล้วลูกด้วยลูกนะลูกเราด้วยกันก็จริงแต่อย่าลืมว่าเราทำงานทำการเราห่วงแต่ทางบ้านเงินทอง support เขาก็มีแต่พ่อใช้จ่ายเราคิดว่าไม่เป็นไรหรอกอืมผัวทำได้ผัวดูแลได้เขาก็ทะเลาะกันหลายครั้งแต่เราก็ยังฝืนเขาก็ยัง อยู่กันมาแบบทะเลาะนะฮะอืมแต่ความเหินห่างของเขาเริ่มเด็ดขึ้นเด็ดขึ้นและนี่หนูก็มาป่วยเขาก็พูดย้ำกับคำ อ่าที่สิ่งที่เราทำและทะเลาะมากันตลอดเขาเตือนแล้วเราไม่ฟังอ่าตอนนี้บอกเลยนิ่งอืมยายจ๋าหนูหันเข้าไปขอโทษผัว ขอโทษลูก จะดูแลครอบครัว อืมขอโอกาสกับสามี คิดดูชีวิตอยู่มาไม่คิดความรู้สึกนี้หนูกราบสามีเลยหนูขอโทษ ที่ปล่อยปละละเลยครอบครัวตัวเอง ที่เอาใจไปทุ่มเทแต่ครอบครัว วันนี้รู้แล้วว่าใครอยู่กับเรา นี่แม่ยังไม่ตายนะ ถามว่าหนูทิ้งไหมหนูไม่ทิ้งหรอก อืม แต่ตอนเนี้ยหนูขอพักใจ เพราะสภาพร่างกายและจิตใจแล้วเจอคำพูดไม่ไหวจริงๆพี่จ๋า เบิ่งเด้อพี่น้อง ให้เจ้าคิดเจ้าคำนวณเอาเด้อแม่แม่เอ้ย เรื่องเนี้ยนะคะมันเป็นเรื่องละออดออนที่เจ็บปวดมันเหมือนนรกทั้งเป็นคำพูดที่แม่พูดนะบ่ผิดดอก แต่นะ อืม มันเจ็บจี๊ดในสิ่งที่เฮาคาด สิ่งที่เฮาทำบ่ได้บาปทางใจคนไกลที่ส่งได้แต่เงินแล้วดูแลบ่ได้นะ ตัวยายจ๋าเคยเป็นมา แม้ยายจ๋าจะไม่ได้รับคำพูดแย่ๆจากครอบครัวนะยายจ๋าจะพูดกับน้องกับพี่เสมอว่าขอบคุณนะ ที่เป็นตัวแทนตรงนั้น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เนาะพี่ไม่มีพวกเธอ พี่ก็ลำบาก นี่คือของยายจ๋านะฮะ เออ นะ เงินก็สำคัญ อืม นี่คือได้ความเข้าใจ แต่ความน้อยเนื้อต่ำใจหรือแผลทางใจของคนไกลเนี่ย บอกเลยมันไม่หาย เราอยากทำได้ทุกอย่าง แต่เราเลือกไม่ได้ ยิ่งถ้าครอบครัวไม่เข้าใจว่าเราต้องเสียสละความเจ็บปวดความห่วงใย ให้เวลาทุ่มเทร่างกาย ทำงานหาเงินจนตัวเองป่วย จนครอบครัวจะพัง อืม สามีเตือนแล้วไม่ฟัง ไม่เคยห่วงเขาในสมอง สิบสอง ปีทุ่มเทให้พ่อแม่พี่น้อง เพราะคำว่ากตัญญูนะ แต่ผลตอบแทน เนาะ แล้วคำพูดที่กระแทกกลับมา มันเจ็บปวด เอาจริงนะ น้องก็บอกเอาจริงนะ ก็ไม่ได้หวังที่จะไปเอาอะไรหรอก อืม แต่เพียงแค่ความรู้สึกทำไมจะต้องมาตอกย้ำเร็ว หรือว่าแทกให้เร็วในช่วงเวลาเราแย่ๆที่เราไม่มีจะให้ นั่นเอง แค่นั้นเองจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณพี่จ๋าว่าซั่น ยายจ๋าเอ้ย ขอบคุณวิดีโอพี่น้องทุกท่านเด้อ น้องก็สิมาฮักตัวเองและครอบครัวตัวเองแหละนะฮะ ฮักสุดใจและฮักแม่นะ ขอยกไว้เหนือหัวก่อนตอนนี้ เนาะ ปล่อยให้พี่เขาเคลียร์ไป บอกแล้วน้องจะพูดสัญญายายจ๋า น้องสัญญา ว่าสิทำกับอย่างที่ตัวเองพูดว่าแม่สิแบ่งทีให้พี่สองคน เอาไว้ขายรักษาเจ้าของโลด บอกพี่ไปเหมือนกัน อืม ขอพักก่อนตอนนี้ เจ็บบ่เจ้าว่า ขอคำตอบเจ้าดิ แม่เว้าถูกแล้วแม่นบ่ ขอคำตอบคอมเมนต์พี่ๆที่บ่เห็นด้วยที่เข้ามาในวิดีโอยายจ๋าดิ แม้กระทั่งเนาะพระอาจารย์หรือหลายๆท่านที่เข้ามานะ ยายจ๋าขอคำตอบและก็ตอบออกมาด้วยความรู้สึกที่วันเนี้ยมันเป็นภาระหรือมันเป็นสิ่งที่ เมียฝรั่งต้องแบกโดยที่บ่โอดควรหรือชนิดบ่มีแล้วก็ต้องรีดเลือดตัวเองชนิดที่บ่เหลือหยังเนี่ยรักษาใจเฮาเบิ่งดิ ขอคอมเมนต์ดูดิขอคำแนะนำอยู่สิ อืมคำว่าพ่อแม่อยากได้ใดต้องให้ อืมทำไปเถอะเฮาจะเจริญ ทำไปเหอะเฮาสิมีความสุขความดีสิมาจากทางอื่น มันก็แม่นอยู่นะอืมแต่หัวใจมันเจ็บอยู่สิ่งที่เราให้เนี่ย กลัวสิรักษาแผลได้เนี่ย ซอยเบิงดิซอยรักษาเบิงดิ เนาะฝากช่องยายจ๋า ถึงทุกคนแด่ว่าซ่าน อืมยายจ๋าก็ขอคำตอบเช่นกันนะ รอรอคำตอบ จากคนเห็นต่าง ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ